สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าตอนนี้สวยกำลังเดินทางกลับบ้านค่ะพี่น้องอีกสองสามวันก็จะขึ้นมาเอาผู้นี้เมื่อนั้นพี่น้องจ้า ลากคำเมื่อนั้นพี่น้องเอ้ยลากว้าวเมื่อ <laughs> แม่น้องอ้อเอ๋ยฝากเบิ่งกันเด้อจ้าผู้บ่าวเด้อดิสิเบิ่งให้เป็นอย่างดีโอ้ยสิปฏิบัติ แบบเออเต็มเนื้อเต็มเต็มเนื้อเต็มมันโตแล้วจ้าอุ้ยโอ้ยลมแงพี่น้องจ้า เอ๊ะทางล่างค่ะพี่น้องอุ้ยไผวะ น้องลูกกับน้องตาพี่น้องจ้า สองบ่าวอืม
แล้วแล้วกำลัง
ตายแล้ว ทางเมื่อบ้านครับพี่น้องเอ้ยเป็นทางอ่า
เอ็ด
ทางลาดยางพี่น้องจ้า เออตอนนี้ก็เดินทางมาอีกสองสามมื้อขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง เมื่อน้ำกันหลายคนอยู่จ้าเต็มรถจ้าพี่น้องจ้า
แล้ว
อืมจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า สองบ่าวสองบ่าวแข่งรถพี่น้องจ้า
โอแมนแทง เอามาเวียก มาเวียกเลยนึง
<laughs> เออมาเวียกเออ ไปกระล่มกันเรื่องมาเวียกพี่น้องจ้าผู้ใดสิขับรถไว้ว่าสั่น
มันต้อง
อืม
ปลอดภัยแล้วก็
แม่นว่าหยอกกันนี่เพื่อนพี่น้องจ้า
ด่วนนะ
ลมกะแห้งพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ท้ายหมู่ขอโทษหลายๆเด้อจ้า พี่น้องจ้า เดินทางมาไกลเติบแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ดงเห็นเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้คือครัวขามพี่น้องเลย ถ่ายน้ำประทานพี่น้องขอโทษหลายๆ ทางทางก็จะเป็นทุ่งนาครับพี่น้องจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ ดงเห็นเนาะพี่น้อง พี่น้องจ้าฮอดตลาดดงเห็นแล้วค่ะแม่นบ่ ข้างหน้านี่ นี่ตลาดดงเห็นครับพี่น้องค่ะ เข้าตลาดครับพี่น้องค่ะเราตลาดวินหนึ่งบ่ ยังบ่ได้เลาะอยู่คิดว่าไปต่อแล้วแล้วบ่ได้เข้า ตลาดทุ่งเฮืองครับพี่น้องค่ะ
เงินเตรียม
แม่นเขาเตรียมไว้ในบ้านก็ได้ เอาจอดด้วยเหรอ ยังพี่น้องเอาปิ้งไก่สิบ่ทางตาสั้นบ่ได้เหรอ เอา พี่น้องจ้าญาติหลายหลาย <laughs> ญาติหลายพี่น้องเอ้ยเออนั่น โอ้ยผู้บ่าวพี่น้องผู้บ่าวนั่งอยู่ บ่าวหรือผู้สาวโอ้ยสนี <laughs>
เออปีไก่เบา
บ่บ่
ๆห่วงเด้อปีไก่เด้อ
เอาแล้วสิลงไปยัง
ยาลาดตลาดบ่
รอตลาดบ่เอา อ้าวรอตลาดตัวนี้ไปไปลงลงลงเฮาก็รอตลาด รอตลาดดงเฮนก่อนจ้ะพี่น้อง รอตลาดดงเฮนบอกคุณอา
โดยพี่น้อง
พี่น้องจ้า ทำมารอตลาดดงเฮนค่ะพี่น้อง อุ้ยขับไปรอจะข้าวจะงอกมาค่ะ อ้ายเสื้อผ้า
มานี่พี่น้อง
คุณอารออันเนี้ย
แล้วก็อะไรกินอยู่ข้างหลัง
ใส่ หนูใส่อีกขาวมานะคะ ใส่อีกขาวมาค่ะ เอา
ล่างหนึ่งกูพาดอกกูเอาอะไร
ยังบัดนี้
นั่ง
โอ้ยพี่น้องเลาะอีกแล้ว มีซ้อนไปก่อนเลย เฮ้ยค่ะ
ปล่อยให้อดูจะส่ง
เอา โอ้ยเลาะค่ะพี่น้องค่ะเลาะ ตลาดดงเห็นตลาดใหญ่อยู่ได้เนาะ เออ มาซื้อยังเนี่ย บ่ค่อยเห็นผู้บ่าวพี่น้องจ้า เออ ตลาดดงเฮนพี่น้อง เอามีไข่มดแดงได้ดีน้องเอ้ย เออ เข้าไปรอทางนั้นคือไปไวไปว่าแท้
สีดำกับว่างแล้ว
อาสียังคะอาสีน้ำตาลบ่
สีน้ำตาลก็ได้
อาสีน้ำตาล พี่น้องจ้าคุณอาซื้อหมวกให้อ่า นี่ให้ผู้บ่าวครับพี่น้อง ไปใส่ไปใส่ได้โลดแต่ ล้มปิวไปได้
มือใส่แล้วตีไปรถ
อืม
ที่น้ำตาลไปเลยบ่
เออไปตะเบิงอยู่นะ
อันนี้บ่เคยออก
ที่นั่นก็ได้
นี่บ่
ไปแหน่
นี่ได้บาทเลย
<laughs> โต๊ะข้างในเลยบัดนี้ เย่ได้แล้ว เฮ็ดเท่บ่โอ้ย
มันใหญ่โพด
หมวกใหญ่กว่า
เกินเนาะ
หมวกใหญ่กว่าหัว
ยับเขายับเขาบ่ได้บ่
มันมียามยับเด้อ
มันมีแนวยับอยู่ดิ
อืมหา
นี่
สิ
นี่ พอดีแหละ อืม
ได้แล้วขอบคุณคุณอานี่
ได้เฮ็ด
เออเห็ดเข็ม
เฮ็ดเข็ม
โน่น
อืมอืม
ได้แล้วขอบคุณหลายๆจ้า
ผู้บ่าวอีร้อยแต่แต่อาเป็นคนจ่าย
<laughs> แม่นนะ
ยอม
<laughs> เออขอบคุณค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ตอนแล้วเราอยู่ตลาดทุ่งเฮืองเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อนเขาจะเปลี่ยนเฮ้ย
แม่น <laughs>
มา
ไป
ตอนนี้คือเขาจะหลับ
ออกตลาดครับพี่น้องจ๋า โอ้สีชมพูหะนะคุณอา
ห่วงนะ
ค่ะ
เขาจะเจอพี่แล้วเนาะ
อ้าสีชมพูหะนะ <laughs> มาสิ เอ้ยเป็นคู่เลยแม่
จะได้หมวกนี่นะ หมวกหมวก เศร้ามา เศร้าเศร้าลูกอะไร
จักพานหมวกนี่นะ
ที่มา
สิบห้าโอ้
เอาตัวลงมา
ย
เราถอด
<laughs>
ก้อน ที่อะไรเงินบาท
ขาดเป็นก่อนน้องเอ้ยเป็นคู่แล้วได้คู่แล้วเอ้ย <laughs> งามบ่เด้ เป็นตาเบิ่งอยู่ว่าพี่น้องคอมเมนต์หน่อยเด้อ
เป็นอะไรบ้างหนึ่ง
เอ้ยงามอหลีเอ้ยเออคุณอา
ใครเสียงเบิ่งเขาจะมาเฮาสิมาหา
เอ้ยคู่กับคุณอานี่
ทำมันได้เข้าใจน้ำแพ็คเฮาเด้อ
นั่นแพ็คคู่ค่ะแพ็คคู่ <laughs> งามอันนี้ เนี่ยพี่น้องแพ็คคู่จ้า
มันเล็กน้อยที่ได้อยู่บ่
อ๋อบ่มักลาย อันนี้อันนี้หาเดือน
อืม
ด้วยจะที่นี่
เด้
เดือนนี้
โดย
ซุปเปอร์มี
มันก็ได้หนึ่งงาน
อ่า
ตีโบก็เลย
โอ้ยพี่น้องกูบ้าว เออสองสามคนโอ้ยเข้าตลาดละเลาะยังเด้ พี่น้องออกจากตลาดแล้วสิเดินทางต่อแล้วเด้อค่ะ นี่คือตลาดดงเห็นเด้อจ้า
เด้อ
อะไรน้องต้า
อ่าเดี๋ยวเตรียมกลับกันเลยไปเลย พ่อกันที่โนนสูงคือเก่าเลยนะ
จ้า
มาเดินทางไกล
อืมเดินทางไกลตะ
เฮิงเนี่ยมาเถอะหนึ่ง ต้องเอาให้คุ้มก่อนดิ
คุ้มอยู่ว่าขึ้นมาครั้งนี้คุ้มเยอะอ้าย
โอ้ ยังจะกินอันกินเอาหิวอยู่
<laughs> กินของไอมีดได้บ่แม่นของฉันนะ ของซานี่เด้อ
กินเขาซะนี้
ของไอมีดได้
ใช่
โอ้ย
คือนี่แต่ว่า
หอมบ่
ตัวละสิบห้า
หอมอยู่ เอ้ย <laughs> ตายแล้วคุณอา หอมกลิ่นทาผิวของไอมีดว่าสันหอมค่ะหอมแน่เออนี่ <laughs> <laughs> ออกรถแล้วค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายอันดงเห็นจ้า จ้าเจอกันอยู่โนนสูงค่ะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมาอ้าวกายเลย กายป้ายแล้วนะก็บ่ทัน เออสิฮอดซุยแล้วพี่น้องจ้า
แวะกินข้าวเลยช่วย
ทางแม่ดงลิงแล้วพี่น้องจ้า ฮอดบ้านยัง บ้านยังอีกแล้วเริ่มซื้อซ้ำพี่น้องจ้าขอโทษหลายๆ
กินข้าวยาคิดว่ากินข้าวอีกแล้ว
อืม
มาทันยาเขาได้แล้วเนาะ
นี่ บ่เห็นค่ะซ้ำ เดินทางสิฮอดซุยแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
อ่ะ
เดินทางกลับจากบ้านใหม่บัวคำนะพี่น้องนะตอนนี้ก็เดินทาง
ได้มาที่ได้
จะครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ฮอดบ้านท่าม่วงแล้วเด้อค่ะ
ไม่ได้ฮะ
ทางแวะบ้านท่าม่วงแล้ว
ได้ทางหลัง
โอ้ยร้านค้าเขา เอา
ไปดอนทางขี่รถจักรไปก็
ไปหาแพ้มา
แค่น้องนกเขียนแถวนั้นพอแล้วแถวบ้านนอนแต่
เออผ่านบ้านข่อยแล้วน่ะ
บ้านแถวนั้น
อ่าผ่านแม่เขาน้องนกเขียนก็ไปกับบ้านแรกกับบ้านข่อยแล้วน่ะ
นี่แหละลูกเจ้าชิโยมมัดแถวนะฮะ
เออ
พี่น้องจ้าฮอดแล้วเด้อจ้า
เตี้ยแถวนั้นแม่มัดแล้ว
บ้านสะคืนอีกนิดเดียวก็ฮอดซุยค่ะ
นี่เล็กเล็กอยู่เลย
ตอนนี้พี่น้องนะแซงเพิ่นเด้อพี่น้องจ้าแต่ว่าลมแห้งๆค่ะ กล้าเพิ่นกำลังยาวพี่น้องเอ้ย
นะครับ
บรรยากาศธรรมชาติเฮ็ดนาแซงพี่น้องจ้า เออผู้ใดอยากเฮ็ดนาแซงก็มาเฮ็ดอยู่พี่เด้อครับพี่น้อง
เขาจะพายลูกน้องกันแล้วพอขาย
แม่
นาแซงพี่น้องเอ้ยนาปังพี่น้อง
แต่ทุกวัน
มันมีอ่ามีอันคลองน้ำพี่น้องน้ำเขาอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย
เขาทำได้ไม่รู้เห็นลายเล็กน้อย
ป้าดผู้บ่าวสมลายแท้นั่นน่ะตั้งแต่คันพี่น้องเอ้ย
แม่ว่าน้องทับ
รถก็เต้นดึกดักดึกดักอยู่พี่น้องเอ้ยขอโทษนำหลายๆเด้อ อิหยังบ่าวตาหึ
ตัว
เอ้ย อ้ายผู้บ่าวตัดไม้ไผ่อยู่หั่นพี่น้องเอ้ยไผ่ไปซอยบ่ได้น้อง <laughs> ลำใหญ่ลำยาวอันนี้ <laughs> ตายแล้ว เออ อ้ายลกกาแล้วเด้อพี่น้องมาลกกาซอยกันเด้อจ้า อ้ายเด้อเนี่ยผู้บ่าวแบกไทยเอ้ยมาไปซอยไปเด้อน้องเออ
รู้จะได้
จ้างว่านั่นน่ะเออ
งานก็
บาปคนงานเด้อบ่เออกินฟรีเออบ่แม่น <laughs> เฮ็ดฟรีได้กินข้าวนำแน่ พี่น้องลมพัดเข้ากล้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องจ้า
ทำแต่ทาง
ก็ไม่ไปได้ทางนี้เลย
นี่เด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือนาแซงค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือนาแซงเนาะ
แม่นหมดเลย
พี่น้องนี่คือน้องซุยเฮาเองค่ะทะเลพี่น้องทะเลสาบ
เก่าที่โยม
ทะเลสาบแห่งเมืองสองคอนเออบ่แม่นผิด
ที่เรา ถ้า ที่แต่ว่า
ขอโทษ ทะเลสาบแห่งกันแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
ไหนก็เป็นใหญ่หรือ
แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องจ้า
ขนาดบ่ได้ขึ้นมาไว้
เมืองจำพรเด้อพี่น้องเด้อ
เราก็ส่งมาบนใหญ่
ทางนี้เป็นนาแซงทางหนึ่งเป็นทะเลสาบพี่น้องจ้า
แบบนี้แล้วนะ ครับครับผ่านกันมานะแบบนี้แล้ว
ไปผู้บ่าวพี่น้องว้ายมีแต่คนหล่อๆอ้าว
ยังฤดู ว่าหลายเนาะ
อ้าวผู้บ่าว ผู้ชาย
อ่าเด็กน้อยนี่
เด็กน้อยผู้บ่าวพี่น้องจ้า
ช่วงบ่มีโควิดเนี่ยหลาย
กี่มา
นี่อ๋อสวยแล้วเด้อค่ะ
ไปบอกไปงมหอยช่วงนั้นกำลังค้าขายเลยดี
ไปหอดซุยแล้วจ้าหอดแล้วหอดแล้ว
จะจวดรถว่ะ เขาไปงมมาเต็มเลยเต็มกับเขา
นี่คือตลาดซุยของเราเองจ้า
เขาเอิ้นเต็มเลยป้า
หอดตลาดซุยแล้วจ้าพี่น้องจ้า
เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วเราเนาะก็จะเริ่มได้แต่หนึ่งก็เริ่ม
โอ้
ไต้หวัน
พัฒนาไปง่ายก็ได้
ติ
มาตอนนั้นเขากำลังสร้าง
นี่คือซุยพี่น้องอันนี้สงกรานต์นั่น เอ้ย เข้าเพลงเพลงเข้าคนว่าเพลงค่ะนะพี่น้องค่ะต้องว่าหลายๆไว้เพลงไว้ได้ยินเพลงพี่น้อง อันนี้คือ อันบอลเล่นบอลเที่ยวยามกลางค่ำกลางคืนพี่น้องจ้าบอลกินเหล้ากินเบียร์ค่ะเอาไปฮอดเหล้าฮอดเบียร์แล้วไป บอลกินบอลอนาพี่น้องจ้าซุ่มเซลจ้า
อ่า
อ๋อถูบ้าวจะมาลายแท้
วันนี้วัยรุ่นมาหลายเนาะ
เออวัยรุ่นมาลายได้มันนี่ได้ได้
วันชีวิตสองโมงวันศุกร์ก็มาอีกเนาะวันศุกร์
อื มเป็นตาอยากนั่งซ่อนท้ายเดี๋ยวอ้ายไปแล้ว เฮ้ยพี่น้องเพื่อแพ้เด้อ
ท่องเที่ยวของเรา
แม่น อันนี้คือซุยพี่น้องจ้าเขาก็มาเที่ยวเนี่ยยามกลางค่ำกลางคืนกลางเว้นก็มาเที่ยวพี่น้อง
ดำหน้าดำหยัง
มาชมพี่น้องจ้าชมบรรยากาศธรรมชาติ
ว่างก็มาเนาะ
แม่นเออทุ่งนานะ ทั้งทุ่งนาทั้งซุยพี่น้องเอ้ย
ทะเลสาบ
อันนี้คือซุยพี่น้องน้องซุย หรือว่าอีกชื่อหนึ่งกับทะเลสาบนั่นแหละซุยทะเลสาบพี่น้องจ้า โอ้ยบรรยากาศ สองข้างทาง ตอนกลับบ้านพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เลยซุยมาเลยเด้อพี่น้อง เลยซุยมาไกลเติบแล้วเด้อพี่น้องจ๋า หน้าใช้หน้าปังเขาก็ยัง เพิ่งเริ่มก็มีเพิ่งดำได้หลายอะไรก็มีพี่น้องคล้ายๆกับนาปีเขานั่นแหละเนาะ
ไปกรุงเทพก็ได้แต่อย่างหน้า
ลดลงเลย
พี่น้อง
ว่ากินยังกับรู้
จะคลอดไซแล้วพี่น้องเอ๋ย
แม่นะคนจอยแค่กินยังก็พูดนะคนจอย
เอ็กแม็กสามร้อยสิใกล้มา เด่น
ของปั่น
ของแท้
อยากได้อยู่
ของแท้
กับ
ขี่ฝากไว้สตาร์แรก
พอซ่าเนาะ
เอ้าอิหยังวัดอิหยังบ่อันนั้นนะฮะ
พอซ่าบ่ดี ชื่อมันน่ะ
วัดอิหยังอันนั้นนะ อ่านนำบ่ทันซ้ำ
วัดมีหลังคาบ่
ตอนนี้ละมั่งบ้านครับเขา
ไปหากันเด้อบ่ดอกให้
บ้านคอพี่น้องจ๋า
นี่ ของแท้ ทำไปบ้านแม่หงอย่างนี้มันนี่ก็ได้
ฮอดบ้านคอแล้วจ้า
พอซ่านี่พอซ่านี่เนาะ
ทางแวบ้านคอจ้า
เจ้าตัวใด
เอ็กแม็กดีกว่า พอซ่าสามร้อยห้าสิบ
ครับ
บ้านคอบ้านคำเฒ่าบ่
เอ็กแม็กสามร้อย
เห็นแต่ในช่องอ่า
พอซ่าให้เป็นหนาเดียว
พี่น้องฮอดบ้านแล้วเด้อฮอดบ้านแล้วจ้า
รักษาไม่ไม่ใหญ่
โอ้ยเบียดกินก่อนนะคะ ฮอดบ้านเป็นที่ เรียบร้อยปลอดภัยเด้อจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า คลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ